ถ้าใครปฏิบัติแล้วรู้สึกว่าโกรธน้อยลง คือความโกรธคือความจิตตกที่มันหงุดหงิดเศร้าหมองเนี่ยเห็นว่ามีอยู่แต่ระงับดับได้ไวขึ้นแสดงว่าการปฏิบัติใช้ได้มองกันแค่นี้ง่ายๆเลยลูกว่าการปฏิบัติใช้ได้ก็คือยังมีความโลภอยู่ไหมมีแต่ระงับดับได้ไวขึ้นอ่าแสดงว่าใช้ได้ไม่ได้หมายความว่าการปฏิบัติแล้วจะไม่เห็นความโลภความโกรธความหลงเลยอย่างนี้หินทับยาสองเป็นพระอรหันต์แล้วก็เลยไม่เห็นเพราะมันไม่มีแล้วจริงๆคือพระอรหันต์แต่ถ้าไม่เห็นจริงๆแต่ทุกๆเวลานาทีก็เพ้อฝันอนาคตไปเรื่อยแล้วก็นั่งขุดคุยอดีตที่มันไม่ได้ดั่งใจก็นั่งร้องไห้คร่ำครวญทำไมถึงต้อง เป็นเรา นั่นนั่งคร่ำครวญไปและดีไม่ดีก็โทษเวรโทษกรรมไปเลยโถเรื่องบางเรื่องนะมันไม่ได้เป็นเรื่องของเวรกรรมนะแต่มันเป็นเรื่องของบททดสอบคุณธรรมว่าเราผ่านหรือไม่เช่นนี้เป็นต้นการบ้านชัดที่สุดของพระโสดาบันก็คือแรงบีบคั้นทุกๆผัสสะล้วนแล้วแต่เอื้ออำนวยให้เกิดความหลงสองถ้ามีสติตั้งหลักได้ว่าเนี่ยมันเป็นความหลงลงรายละเอียดก็จะเข้าไปเห็นว่าเออเราเนี่ยมันยังงี่เง่าอยู่